พี่ดารา
เออส้มโอสวนพี่ดารา
ส้มโอสวนพี่ดารา ไม่เป็นไร ของโรงเรียนตัดวันที่สิบลูกมันยังมันยังมันยังเหลือเยอะอยู่เราขโมยออเดอร์
ไปขโมยแต่ลูกใหญ่ จะเป็นลูกเล็ก
อันนี้ขาวใหญ่นะคะ อร่อยไหมโป๊ยอืมอร่อย
ใครใครไม่แอลกับม้าเนี่ยมีตีแอลอ่ะเนี่ยพูน
แม่น้ำข้างหน้าที่เราเห็นอยู่นะคะ ก็คือแม่น้ำโขงค่ะทุกคน กว้างใหญ่มากนะคะ ส่วนฝั่งข้างหน้าทางขวามือก็จะเป็นฝั่งของประเทศลาวนะคะ ถนนที่เดียวิ่งอยู่คือฝั่งของไทยเราค่ะ
สาวไทยบ้านสวัสดีเจ้า วันนี้ขอพูดเป็นภาษาเหนือนะคะ อู้เหนือสำเนียงลาวนะคะ วันนี้น้องเดียจะพาทุกคนนะเจ้ามาเที่ยวสวนส้มโอของเพื่อนเดียเองนะเจ้า นี่สวนของพี่โป๊ยเซียนนะเจ้า เดี๋ยวเราไปดูส้มโอกันเลยเจ้า
โอ้ทำไมมันมีสองอันเลย
ลูกใหญ่มาก ไปลูก
อ่ะโชว์โชว์โชว์
ใหญ่มาก
โชว์โชว์โชว์ส้มโอหน่อ่ย
โชว์โชว์นี ส้มโอสวนดารา
ชอบเอาของใคร
ส้มโอสวนใคร
เออ
โปยก็รีบโปยก็รีบ
ทุลักทุเลเอา
ส้มโอสวนใครนะ
เอาไป เออ
เอาของพี่ดารา
ปล่อยปล่อย
เออส้มโอสวนพี่ดารา
ส้มโอสวนพี่ดารา
ของพี่เซ
ส้มโอของใบ
น
อ่
เซียน
บาย
า
นักงะ
ไปเสร็จอุ้ม
ไปแล้ว
ส่วนนี้ปลูกผสมกันนะคะทุกคนมีทั้งพันธุ์ทองดีแล้วก็พันธุ์ขาวใหญ่ค่ะ แต่ละต้นนี่ลูกดกลูกใหญ่มากๆเลยค่ะ
โอ้โห
ที่จริง
รอดลูกรอดรอดลูกรอดโอเคลูกไป
เออ
เออ
ที่จริงมันก็เป็นแบบนี้เยอะ
เหรอ
คือแบบแต่แต่ตัดไปแล้วไง
อืม
เออ รูปแบบนี้แหละ ขายห้าสิบแต่ในห้าง
เอา เอา
ไม่
เอา
ลง โรงเรียนจอง โรงเรียนจองไว้
ใครจอง
โรงเรียนโรงเรียน
จองไว้กี่ลูก
อืม
จองสามสิบลูก
ทั้งต้นเลยเหรอ
โห ลูกใหญ่น้ำหนักดีเลยค่ะทุกคน
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยใจเย็นโอ๊ย
โอ้ยเห็นปลาเหรอ
โอ้ยใจเย็นโอ้ยใจเย็นค่ะโอ้ยพูดหลายหลายสายตาเลย
ปลาชัดโอ้ยอย่าดูเห็นไหม
เอาปลาปล่อย
โอ้ โหปลาเยอะเลย
เออ
โอ้
ระวัง
ปลาปะ
ระวังนะ
ระวังนะ
ปลาพี่โป้ยนะ ลูกใหญ่มากทุกคนค่ะ รับรองว่าหวานมากๆเลยตัดตรงไหนนะคะ
ตรงนี้
ตัดตรงนี้นะคะ
เอาไปเอาไปของฝากไว้ก่อน
เอ
เออ้
ได้แล้วอันนี้ค่ะพี่โป้ย ส่วนพี่โป้ยรับประกันความอร่อยใช่ไหมครับ
อร่อยไหมครับ
เอ้ย
อร่อยไหมส้มโออร่อยไหมอร่อยไหมครับกินอย่าง
ไปลุยต่อ
กินอย่างเดียวเลยดูตัว
อ่า ไป
ไป
ไปนี้ไป
ตรงไหนอีกนุ้ย
เดี๋ยวไปเลยไปไปแถวนี้เลย
โอ้ยหัว
โอ้
เออ
โห
เจ็บแต่ไม่ร้องนะคะ จะร้องไห้แทน
ไปอยู่ในถัง
ไปไปไป
ไปไป
อันนี้จะเป็นทองดีเอาทองดีไปกินเหรอ
ตะกี้พันขาวใหญ่
อันนี้พันธุ์อะไรอะคะ
ขาวใหญ่
อันนี้พันทองดี
อันนี้ทองดีแต่เมื่อกี้นี่อย่างก่อนนุ้ย
ข้าวใหญ่
เมื่อกี้นี่ขาวใหญ่ อ๋อขาวใหญ่มันจะลูกใหญ่กว่าทองดีเหรอ
ขาวใหญ่ลูกสีขาวไง
อ๋อ
ทองดีสีชมพูไง
อ๋อ
โอ้ไม่ชัวร์ความแก่ไม่ชัวร์โอ้ยครับครับ
เธออีลูกเด้งแบบว่ามันแก้หรือบ่แก้
อ๋ออันที่สีเหลืองอันนี้อันโอ้
นี่เหรออันนี้แก้บอกมันโอ๊ย
อันนั้นแก่แล้วอ่ะแก่แล้ว
หลุดแล้วอ่ะหลุดเองเลยอ่ะ
แก่แล้วอันนี้แก่แล้ว
ยังไม่ทันได้แกะเลย
เออ ออกจะสีเหลืองนะจะแก่
อ๋อสีเหลืองๆอย่างนี้
ใช่
นี่แกะแล้ว
ครับครับไปดูแล้ว ครับเดี๋ยวแม่หาลูกตัวให้แม่เดียวก่อนลูก โอ้ลูกโตๆทำไงดี
อยู่สูงเหรอ
ทำไงดีอยู่สูง
เดี๋ยวคนอื่นรู้
ขโมยออเดอร์โบยครับอยู่เฉยๆ
โอ
ดูดูแม่เดีย้ แม่เดียแม่เดียตัดอยู่ แม่เดียตัดอยู่
ส้มโอเปอร์เซ็นต์ใหญ่มากเลยนะครับ
อ่า
โอ้ ใหญ่มาก
แต่ละต้นนี่คือทั้งดกแล้วก็ลูกใหญ่มากเลยค่ะทุกคน เดี๋ยวนี้ตัดส้มโออย่างสนุกเลยค่ะ
เออ
มาตัดอันนี้ด้วย
นี่
นี่นะครับ
เออ อันนี้ด้วย
ลุยเจ้าของสวน
ป้า แต่เสียดายเนาะคนเอาไม่ได้
สวนส้มโอร้อยไร่
ระวังนะดูดูดูแก
ปีหนึ่งขายได้อยู่ประมาณ
อันนี้ปีแรกปีแรกแสนแสนละอันนี้ดูดิใหญ่มาก
ห้าแสน
ใหญ่มาก นี่ให้ฉันตัดเลยเหรอ
เออตัดเลย แต่อันไอ้ไอ้นั่นอะ
อืม
เอาไม่ได้อะ
เฮ้ย
ฮะ โอ้พี่
โอ้ยใหญ่มาก ครับเลย โอ้
บนนั่นนะ
เออบนเนี้ยมันเอามาได้ไง
โอ้ใหญ่จังเลย
ลืมเอากันไกลมา เออ
อืม
อ่ะ มาตัดลูกนี้
โอ้ย โอ้ย
ที่จริงมันก็จะมีแต่ไซส์จัมโบ้นะ <laughs> ที่สวนอ่ะเออ ตัดเลย
ขโมยขโมย
ลูก
ขโมย เราจะขโมยลูกใหญ่ๆไปนะ
ลูกคะ ครับ
ครับ
แม่แม่
ครับลูก ไป ไปทางไหนต่อ
ไหนต่อลูก
เอ้า
โอ้โห
<laughs>
โอ้โห
รอบนี้ <laughs> ไม่ไหวแล้ว
อ่ะลุกขึ้นอึ๊บ อึ๊บ
เอออ่ะโอ
โอ
เอาทำไง้ เอาทำไง อ้าวไปเลยไปไป
เอาแล้วเจ้าของสวนร้องไห้ซะแล้วตึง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 
เอาไปเลยโอ้ยคนเก่งคนเก่งคนเก่ง
มาแล้วมานี่มานี่ มานี่มา
ไปดูไปไป
มา
อ่ะไปไป
ไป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 
ถ้าไม่เปื้อนก็ไม่ใช่เจ้าของสวนไป
เป็นอะไรอ่ะ พี่โป๊ยยังไม่หายเหรอ
ไม่เป็นไร เนาะของโรงเรียนตัดวันที่สิบลูกมันยังมันยังมันยังเหลือเยอะ
อ๋อ
ไปขโมยแต่ลูกใหญ่
อีกเราขโมยออเดอร์
ขโมยแต่ลูกใหญ่
เอาแต่ลูกใหญ่
แกเอาลูกนี้ไปด้วย
เร็ว <laughs> ใครวะ
ๆแมงอันนี้เต็มเลยอ่ะ
ไม่อะไร
อ่ะอะไร
โอ้ยลูกพี่โป้ยลูก
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
แม่กลัวหัวลูก
ไม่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 
อ้าโอ้
มีแต่ลูกโต
ใหญ่มากๆทุกคนมันโตจริงๆนะคะ
ไป
ใหญ่มาก อันนี้พันธุ์อะไรนะ พันธุ์
เขาใหญ่
ขาวใหญ่ ถ้าทองทองดี
จะเป็นลูกเล็ก
อันนี้ขาวใหญ่นะคะทุกคนเดี๋ยวไปดูพันธุ์ทองดีนะคะ ทองดี ทองดีเป็นลูกเล็กกว่าบางลูกน้อยกว่าเนาะ
ใช่
ทองดีลูกเล็ก
ในมันสีชมพูอะทองดี
อ๋อเนื้อเป็นสีชมพู ไปแล้วค่ะพนักงานขนส้มโอของเรานะคะทุกคน ไปแล้วค่ะ <laughs> ลูกใหญ่น้ำหนักดีมากเลยนะคะส้มโอสวนนี้
หนักจัง
ใครสนใจนะคะก็อย่าลืมติดต่อมาได้เลยเป็นสวนของเพื่อนเดียเองนะคะ
อาปอย อาปอยช่วยลุงหน่อย
อร่อยมากๆค่ะรับประกันเลยว่ามันอร่อยจริงๆค่ะ
ตามโอ้ท้องไม่เดีย
นี่ อร่อยไม่อร่อยดูจากหุ่นเจ้าของสวนก่อนนะคะทุกคน
แตกเปล่าวะ
เนี่ย
ไป
ดูจากหุ่นพี่โป๊ยก่อนนะคะนี่
มาแล้ว
เอาละ ก็นึกว่ายังว่าอะไร
โอ้พี่โป๊ยพี่โป๊ยบอกขอขอนู่นได้ไหม
อ๋อไหนไหนไหนดูก่อน
เห็นไหม เห็นไหมพี่โป๊ยบอกขอนู่นได้ไหมครับ
ไหน อาปอยอาปอย
อะโป๊ยอะโป๊ย อะโป๊ยอะโป๊ย
อาปอยอาปอยจะดังแล้ว
อุ้ยอุ้ยเป็นงานเป็นงานลูก
เป็นงานมากลูกเอ้ย คันแล้วเหรอครับลูก คันแล้วเหรอครับ
เด็ดแกน้อยขว้างเหรอ
รอมันน้องไข้ละเพราะว่าไม่ได้พ่นยา ปลอดค่ะปลอดแม้กระทั่งการพ่นยา
เอานะ เจ้าของสวนนะ
ปลอดปลอด
ปีนี้ได้เป็นแสนนะ
ปลอดมากเลยค่ะ ปลอดมากเลยนะคะ เพราะว่ายาก็ไม่ได้พ่น เอ เอาเดียวเดียวมาตัดลูกนี้ให้หน่อย อ๋อมันเอา เออ
โชว์นี่ครับ
พ่อป
เออ
เออ
นี่นะคะ
โอ้ไปคลิปดูดู
อะไร
โอ้
โอ้โห
อ่ะ
นี่นะคะ นี่หวังว่าทุกคนนะคะ
อ่ะ
จะชอบแล้วก็สนุกกับการตัดส้มโอที่สวนส้มโอวันนี้นะคะ
อ้โห
<laughs> ถ้าใครที่ชอบแล้วนะคะ ก็อย่าลืม
โอ้โห
กดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้กับเดียในช่อง Idear สาวไทยบ้านด้วยนะคะ ฝากสวนหน่อยไหมคะ
นะคะฝากสวนได้เลยนะคะสวนส้มโอดาราค่ะรับรองว่าลูกโตแล้วก็หวานฉ่ำนะคะขอบคุณค่ะ ขอบคุณครับก่อนขอบคุณครับก่อน
ขอบคุณครับก่อน
ครับ
เออ อันนี้ส้มโอสวนที่ดาราใช่ไหมเนี่ย
ใช่
หวานมากเลย
ขาวใหญ่อร่อยอ่ะ
อร่อย โป้ยการันตีว่าอร่อยใช่ไหมครับ อร่อยไหมโป้ย อืม อร่อย
เอาทางเยอะทำไมน้องบอย
รู้งาน แม่
อืม
แม่เทรนมาดีรู้งาน
โป้ยอร่อยไหม อ่า สั่งจองได้ไหมครับ สั่งซื้อได้ไหมครับ อร่อยมากเลยนะคะทุกคนหวานมาก
โอ้ย
นี่ นี่เนื้อ
กลับไปใต้นั่นน่ะเอา
อืม อันนี้ อันนี้ นี่ครับลูก นี่ครับลูก อร่อยไหมครับ อร่อยไหมครับ อ่า อร่อยครับ เหงื่อแตกหมดแล้วเหงื่อแตกหมดแล้ว
ว้า
โอ้ยไม่เหนื่อยเลยลูก แต่แม่นี่หอบแล้วลูกเอ้ย ไป โอ้ย ระวังไม้นะตัวเอง ไปแล้วฮะ
โอ้ยเอ้ย ไปแล้ว
ไปแล้วไปแล้ว
ไป ไปไปไหนอะ เดินเองนะ มาอุ้มไหม
ไป ไป
ไม่
ไปเถอะไป
ไป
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 ไปค่ะ
มา
ไปเดินไป โอเคโอเคจุงจุง
ผมหน้าตา
ดูดี
พาชมบรรยากาศริมฝั่งโขงนะคะทุกคน
อืม สวยมาก อันนี้เป็นฝั่งไทย ใช่ไหม อันนี้เป็นฝั่งไทยเนาะ
ฝั่งนี้จะเป็น ทางนี้อาจจะเป็นฝั่งไทยทางพูนอ่ะจะเป็นฝั่งลาว
อืม
เอออันเนี้ยน้ำโขงการไว้ อันนี้เขาห้องว่า ตาปะบึก
ท่าปลาบึก
เออตาปะบึก
ที่ไหน ที่เชียงของ
วัดหัดไข่
เชียงของ
เออเจ้าของวัดหัดไข่ใครใครไม่แอลกับม้า เนี่ยมีตีแอลอ่ะเนี่ยพูน